ใครๆก็อยากดูอ่อนกว่าวัยเนอะไม่อยากให้ผิวดูแก่ก่อนเวลาใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยข้อมูลจากหลายๆ แหล่งดูค่ะ ทั้งบทความสุขภาพคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญว่า เอ๊ะ อาหารที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ย มีตัวไหนบ้างที่อาจจะเป็นตัวการลับๆ เร่งให้ผิวเราดูมีอายุเร็วขึ้นแบบไม่รู้ตัวเลย
ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ ชัดเจนเลยว่ามีอาหารบางกลุ่มที่เข้าไปเอ่อรบกวนกระบวนการสำคัญในร่างกายเลย
ค่ะ
ทั้งเรื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันที่มาจากอนุมูลอิสระทำร้ายเซลล์ผิวเราโดยตรง
อืม
แล้วก็อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ glycation ครับ ที่น้ำตาลเนี่ยเข้าไปทำลายโครงสร้างคอลลาเจน
อ๋อ glycation
ครับทำให้ผิวเราเสียความยืดหยุ่น เกิดเป็นริ้วรอยความหมองคล้ำตามมาได้เลยครับ
โห ฟังดูอืม ไม่ค่อยดีเลยนะคะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะว่า ข้อมูลชี้ไปที่อาหารกลุ่มไหนบ้าง อันแรกเลยที่ได้ยินบ่อยมากพูดกันหนาหูเลยคือพวกน้ำตาลของหวาน
ครับผม
เครื่องดื่มหวานๆแล้วก็แป้งขัดขาวอย่างขนมปังขาวพวกนี้ใช่ตัวการหลักเลยไหมคะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นมาก การกินน้ำตาลเยอะๆหรือพวกแป้งที่มันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วๆเนี่ยนะครับ
อืม
ปริมาณมากๆเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เกิดปฏิกิริยา glycation ที่ว่านี่แหละครับ ผลิตสารเร่งแก่ตัวร้ายเลย ชื่อ เอ จี อี เอส
เอ จี อี เอส
ครับ Advanced Glycation End Products ซึ่งเจ้า
อืม
เอ จี อี เอส เนี่ย มันจะเข้าไปทำลายโครงสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินโดยตรงเลย
อ๋อ
ทำให้ผิวเราแข็งไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิมอะครับ นอกจากนั้นเนี่ยน้ำตาลเยอะๆ ยังไปกระตุ้นอินซูลิน
อืม
ซึ่งข้อมูลบางแหล่งก็เชื่อมโยงว่าอาจจะเอ่อทำให้ผิวผลิตน้ำมันหรือซีบัมมากขึ้น เสี่ยงเป็นสิว รูขุมขนกว้างขึ้นได้ด้วยครับ
โห แค่น้ำตาลอย่างเดียวก็กระทบหลายอย่างเลยนะคะ แล้วนอกจากกลุ่มหวานๆแล้ว พวกไขมันล่ะคะ เห็นในข้อมูลก็มีเตือนเรื่องไขมันบางชนิดเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะไขมันทรานส์ที่อยู่ในเอ่อมาการีน ของทอด ฟาสต์ฟู้ด ขนมกรุบกรอบ
ใช่ครับ ไขมันทรานส์นี่เรียกว่าเป็นเอ่อผู้ร้ายสองหน้าเลยก็ได้นะครับ
ยังไงคะ
คือนอกจากจะเสี่ยงโรคหัวใจแล้วเนี่ย ข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ยืนยันว่ามันเร่งให้ผิวเราเสื่อมเร็วขึ้นด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับทำให้ผิวเราอ่อนแอลง เวลาเจอแดด เจอ ยู วี แล้วก็ยังไปเร่งการสลายตัวของคอลลาเจนอีกด้วย
แย่เลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์นมไขมันสูง หรือเนยบางอย่างนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะในบางคนนะครับ อาจจะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อ ไอ จี เอฟ วัน ซึ่งบางทีก็เชื่อมโยงกับการที่ผิวมันขึ้น หรือเกิดสิวง่ายขึ้นได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่วัตถุดิบแล้วสิคะ กระบวนการแปรรูปก็มีส่วน อย่างพวกเนื้อสัตว์แปรรูป ไส้กรอก แฮม ลูกชิ้น ที่เห็นพูดถึงบ่อยๆเหมือนกัน อันนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่คะ
ใช่ครับ กลุ่มนี้มักจะมีสารประกอบอย่างพวกโซเดียมไนไตรท์หรือสารกลุ่มซัลไฟต์ที่เขาใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลก็ระบุว่าสารพวกนี้อาจจะไปก่ออนุมูลอิสระในร่างกายเรา แล้วก็กระตุ้นการอักเสบได้
อื ม
ส่วนเรื่องรสเค็มจัด หรืออาหารโซเดียมสูงๆเนี่ย ผลกระทบที่เห็นชัดๆเลยคือ ร่างกายมันจะบวมน้ำครับ
อ๋อ ตัวบวม
แล้วมันก็ดึงน้ำออกจากเซลล์ผิวด้วยทำให้ผิวดูแห้งๆ ขาดความชุ่มชื้นไปครับ
ฟังดูแล้ว อืม เหมือนอาหารในชีวิตประจำวันเราเยอะเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
แล้วถ้าเป็นเครื่องดื่มล่ะคะ มีตัวไหนที่ข้อมูลชี้ว่าเป็นตัวเร่งวัยให้ผิวบ้าง แอลกอฮอล์กับคาเฟอีนนี่เห็นบ่อย
แอลกอฮอล์นี่ชัดเจนเลยครับ ส่งผลเสียกับผิวหลายทางมาก หลักๆ เลยคือทำให้ร่างกายขาดน้ำ ผิวก็จะดูหิวหิวๆไม่สดใส
ๆ ค่ะ
แถมยังไปกระตุ้นการสร้างอนุมูลอิสระอีก แล้วก็มีข้อมูลบางแหล่งบอกว่าอาจจะไปลดวิตามิน A ซึ่งจำเป็นกับการสร้างคอลลาเจนด้วยนะครับ
โห หลายทางเลย
ส่วนคาเฟอีน จริง ๆ ตัวมันเองอาจจะไม่ได้ร้ายโดยตรง แต่ถ้าบริโภคมากเกินไป โดยเฉพาะจากกาแฟหรือพวกเครื่องดื่มชูกำลัง
ค่ะ
มันอาจจะไปรบกวนการนอนของเราได้ครับ ซึ่งการนอนเนี่ยสำคัญมากกับการซ่อมแซมตัวเองของร่างกายของผิวหนังตอนกลางคืน
จริงด้วยค่ะ
ครับ พอนอนไม่ดีนอนไม่พอ ผิวก็เลยดูโทรมไม่สดใส แล้วก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้เหมือนกัน
อืม พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยคุยกันมา สรุปได้ว่าอาหารที่อาจจะเร่งให้ผิวเราดูมีอายุขึ้น ก็มีตั้งแต่ของหวาน แป้งขัดขาว
ครับ
ไขมันทรานส์ อาหารแปรรูป รสเค็มจัดๆ แอลกอฮอล์แล้วก็คาเฟอีนในปริมาณที่มากไป
ถูกต้องครับ
โดยกลไกหลักๆ ก็คือการสร้างสาร เอ จี อี เอส ทำลายคอลลาเจน อิลาสติน ผ่านปฏิกิริยา Glycation ออกซิเดชัน
ใช่ครับ
แล้วก็กระตุ้นการอักเสบทำให้ผิวขาดน้ำด้วย
ครับผม แต่สิ่งสำคัญที่ข้อมูลส่วนใหญ่เน้นย้ำเหมือนกันนะครับ คือไม่จำเป็นต้องงดแบบหักดิบไปซะทุกอย่าง
อ๋อค่ะ
ครับ หัวใจสำคัญคือการทานในปริมาณที่พอเหมาะ รู้จักสมดุลมากกว่า การหันหันไปเน้นอาหารที่มีประโยชน์จริง
เช่นอะไรบ้างคะ
ๆ ก็เช่น ผักสดผลไม้หลากสี ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนดีๆ จากปลาจากถั่วต่างๆ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ดื่มน้ำสะอาดให้พอครับ
อืม
สุขภาพโดยรวมที่ดี แล้วก็ช่วยชะลอวัยจากข้างในได้จริง
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้จริง ทำให้เราเอ่อตระหนักมากขึ้นเวลาจะเลือกกินอะไรในแต่ละมื้อนะคะ
ๆ ครับผม
แต่แอบมีคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ นอกเหนือจากว่าเราเลือกกินอะไรแล้วเนี่ย เคยมีใครสงสัยไหมคะว่า วิธีที่เราปรุงอาหารเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะส่งผลต่อผิวได้เหมือนกัน เพราะเห็นข้อมูลบางส่วนชี้ว่า การปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงๆนานๆ อย่างการทอดน้ำมันท่วมๆ การปิ้ง การย่างจนไหม้เกรียมเนี่ย
ครับ
ก็สร้างสาร เอ จี เอส ตัวเร่งแก่ได้ไม่ต่างจากการกินน้ำตาลเลย เรื่องนี้น่าจะเอาไปคุยกันต่อได้อีกนะคะเนี่ย
น่าสนใจมากครับประเด็นนี้